แล้วเราสนใจร้องลิเกไหมอ่ะ
ร้องยังไงอ่ะ
ข้าพเจ้าสอนเนี่ยให้ร้องลิเก
อ่ะสอนหน่อยดิ
ได้เลย เอาไปหนึ่งบทกลอน
อือหือจัดมามาเด็ก
ไม้เอก ภายในตำหนัก วังหลวง
พาย
โอ้ยแค่พายมาก็แบบเสียงสั่นคลอนเชียวนะพะยะค่ะ
สองคนนี้ก็หวานกัน เกือบไม่รอดอ่ะ
สวัสดีพะยะค่ะ
สวัสดี
ทำไมตัวกระเพกอย่างนั้นน่ะ
โดนชนมา
โดนใครชนมาพะยะค่ะ
ผู้สาวอ่ะไม่รู้ใคร
แล้วไม่ไปนอนโรงพยาบาลน่ะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรอยากมาบางนาก่อน
อืม
พี่คือใครอ่ะ
ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าไม้เอกพะยะค่ะอันพระบิดาพระมารดาของข้าพเจ้าได้ตั้งครรภ์ที่เมืองนครสวรรค์และได้ทรงสถาปนาชื่อของข้าพเจ้าว่าไม้เอกลูกท่าน้ำพะยะค่ะ จบแล้วพะยะค่ะ
โอ้ โห ว้าว
ว้าวเลยเหรอพะยะค่ะ
สุดยอดไปเลย
โอ้โห มันจะอึ้งทึ่งเสียวไม้เอกพะยะค่ะไม่ใช่ไม้เด็ก
ไม้เด็ก ไม้เด็ก
ไม้เอกพะยะค่ะออ่างเอกไม่ใช่เด็ก
ไม้เด็ก
แลนเขาไปไหนกันนะวะ
สวัสดีภาษาดีแลนด์
ไม่รู้ว่าน่าจะรอ airdrop มั้ง
เอาเหรอเมื่อกี้
สวัสดีครับสายเมฆ
อ๋อ
ไม้เอกนะพะยะค่ะไม่ใช่ไม้เด็ก
ไปดูเขาไม่หวัดดีเอง
อยู่นะหวัดดี
สวัสดีค่ะพี่ปัง
อยู่นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุมะ
แล้วพี่นวเนียโทรมาจากไหนวะ
ไม้เด็ก
นอนเปล่า
ไม้เอกพะยะค่ะไม้เอกไม่ใช่ไม้เด็ก
ไม้เบรก
ออ่างลองพูดออ่างพะยะค่ะ
ดอด่าง
โอ้โหดอด่าง
เหี้ยขับฮอแม่งเลย
ชัดเจนเลย พูดออ่างไม่ได้นี่เอง อลองพูดออ่างนี่พะยะค่ะ
ดอ
อ
ดอ
ออ่างออ่าง
ดอด่าง
โอ้โหดอด่าง เสร็จน้องชื่ออะไรอะพะยะค่ะ
โยนะ
ยูนะ เสร็จน้องยูนะพอจะเล่นลิเกเป็นไหม
เล่นลิเกไม่เป็นแต่ว่าตอนเด็กๆเห็นป๊ากับม้าเล่นลิเกในห้องบ่อย
จริงเหรอพะยะค่ะเล่นยังไงอะ
หนูเห็นแต่เงาอ่ะ
เล่นลิเกในห้องเขาเล่นยังไงอะ
เห็นพ่อชอบทับตัวแม่ไม่รู้เขาทำอะไรกันแต่เขาก็ร้องลิเกกัน
ร้องยังไงอะพะยะค่ะร้องลิเกอะ
อู้อู้อู้
<laughs> ลิเกอะไรร้องอู้อู้อู้อะพะยะค่ะ ลิเกมันจะร้องแบบ
ไม่รู้เหมือนกันลิเกพื้นเตียง
โอ้โหลิเกพื้นเตียงเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะพะยะค่ะ
จริงเหรอแม่เด็ก
ไม้เอกพะยะค่ะ
<laughs>
แล้วเราสนใจร้องลิเกไหมอ่ะ
ร้องยังไงอ่ะ
ข้าพเจ้าสอนให้ร้องลิเก
อ่ะสอนหน่อยดิ
ได้เลย เอาไปหนึ่งบทกลอน
อือหือสอนมาแม่เด็ก
ไม้เอก ภายในตำหนัก วังหลวง ไหนลองร้องไหนลองร้อง
พาย
โอ้ยแค่พายมาก็แบบเสียงสั่นคลอนเชียวนะพะยะค่ะ
ก็ลิเกไม่ใช่สั่นๆหรอ
มันต้องสั่นปลายไม่ใช่สั่นทั้งเนื้อร้องอย่างนี้อะพะยะ
หนูร้องไม่เป็นน่ะ
ภายในตำหนัก วังหลวง
วังหลวง
งื้องื้อได้เหรอแบบเราต้องร้องยาวๆดิพะยะค่ะ
หนูไม่เป็นน่ะแค่พูดปกติหนูยังพูดไม่ชัดเลย
เอาลองพูดไม้เอกอีกรอบหนึ่ง
ไม่เป็น
ไม้ตอนแรกเป็นไม้เด็กตอนนี้เป็นไม้เบรกละโอ้โหกอไก่ห้องกอไก่ถึงฮอนคู่แบบชัดทุกตัวไหมพะยะค่ะ
ไม่รู้
มันร้องว่าอย่างนี้จะร้องให้ฟังนะพะยะค่ะ ภายในตำหนัก วังหลวง ยัง มีดวง สุดาเด่น ผิวพักผ่อง ดุจจันทร์เพ็ญ เมื่อชายเห็น ไฟหา เอวแม่กลม สมสกุล กำลังแลกลุน ดาราง พอจะได้ไหมพอจะได้ไหมพอจะได้ไหม
ขอวางหลวงอีกรอบหนึ่งดิ
ขออะไรนะ
คำว่าวังหลวงอ่ะ
อีกรอบ คำว่าวังหลวงได้เลยภายในตำหนัก วังหลวง
ไม่เมื่อกี้พี่ร้องวังหลวงงื้อ
ภายในตำหนัก วังหลวง
เนี่ยแล้วหนูร้องผิดตรงไหน
อ่ะลองร้องตั้งแต่แรกดีไปยังคะ
ภายในวังหลว
ภายในตำหนักภายในตำหนัก
ง ร้องไม่ได้อ่ะวังหลวงเลยไม่ได้เหรอ
ภายในตำหนัก
ภา
วังหลวง
ยในตำหนัก วังหลวง
นี่เอาไปร้องให้เสด็จพี่พาโบฟังเสด็จพี่พาโบน่าจะชอบนะ
จริงเหรอลุงน่าจะชอบเหรอ
ใช่พะยะค่ะเพราะว่าเสด็จพี่พาโบเขาชอบให้ข้าพเจ้าร้องกลอนลิเกให้ฟังพะยะค่ะ
จริงเหรอนี่หนูไปร้องให้ลุงฟังได้แล้วดิ
ถ้าไปร้องถ้าร้องจบไอ้กลอนนี้ก็คือเดี๋ยวเสด็จพี่พาโบก็ให้ตบรางวัลให้อย่างงาม
รู้เปล่าว่า พี่ไม้เด็ก
ว่ายังไงพะยะค่ะ
พี่รู้เปล่าว่าหนูคือใคร
เสด็จน้องยูนะไงพะยะค่ะ
จริงๆแล้วหนูคือหลานโนหนึ่งของลุงพาโบ
โอ้โหหลานโนหนึ่งเหรอพะยะค่ะ
ถูกต้อง
อย่างนั้นก็คือถ้าไปร้องกลอนลิเกให้เสด็จพี่พาโบฟัง คิดว่าเสด็จพี่พาโบน่าจะให้รางวัลหลานโนหนึ่งสัก
ทุกวันนี้หนูให้ตังลุง
หนึ่ง โอ้อ้าวคิดว่าลุงจะให้ตังหลานอันนี้หลานให้ตังลุง
ทุกวันนี้หนูเลี้ยงลุง หนูทำงานด้วยลำแข้งของตัวเอง
วันนี้เสด็จ แสดงว่าเสด็จน้องอยู่นะนี่คือเป็นสุลต่านเหรอพะยะค่ะ
บ่แต่หนูขยัน
ขยันฟาร์ม
ขยันไถ
โอ้โห นั่นไง
เอามาให้ลุง
นี่ไปไถอย่ามาไถข้าพเจ้านะข้าพเจ้าไม่มีเงินให้นะพะยะค่ะ